คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคาเวฟหนึ่งสองห้าตัว Top ล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็มาลองเครื่องนะฮะแล้วก็ลองระบบไฟนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็ปล่อยสองคันเลยนะครับสำหรับเวฟตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง สีดำเบาะแดงนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระบบเครื่องเป็นยังไงระบบไฟเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มาปล่อยรถลูกค้านะครับที่จองไว้นะครับแล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยสองคันเลยนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง ลายใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้ปล่อยแพ็คคู่เลยนะครับก็จะเป็นสีดำเบาะแดงนะครับส่วนคันนี้ลูกค้าก็ใส่ตะกร้าหน้าด้วยนะครับส่วนคันนั้นนะฮะลูกค้าไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวมาเทียบความสวยนะครับระหว่างใส่ตะกร้ากับไม่ใส่ตะกร้านะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนนะนี่ครับ คันหนึ่งใส่ตะกร้านะครับอีกคันหนึ่งไม่ใส่ตะกร้านะฮะ เพราะว่าของแถมนี่เรามีให้เท่ากันเลยนะครับที่ voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ลูกค้าก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายรับรถอยู่สองร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัว Top ปี สองพันยี่สิบสองนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองเครื่องนะครับแล้วก็ทดลองระบบไฟนะครับนี่ครับไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ สวยมากนะครับกลางคืนนี่สว่างแบบสีขาวๆนวลๆเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวของ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับผม นี่ครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใส่ตะกร้านะก็จะมองเห็นชัดหน่อยนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นสีดำเบาะแดงนะครับ วันนี้ก็ปล่อยสองคันเลยนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ลูกค้าก็จองไว้ประมาณสิบกว่าวันนะฮะรถมาก็มาเอาพร้อมกันเลยนะครับผม นี่สวยนะครับสำหรับเบาะแดงตัวนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่า ข้อเสียนะครับเวลาเราใช้สักพักนะฮะเห็นลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลนะฮะ ผ้าเบาะนี่จะออกเป็นสีชมพูนะครับผมนะบางทีผมก็แนะนำให้ลูกค้านะครับสามารถไปเปลี่ยนเบาะได้นะครับเปลี่ยนผ้าได้นะครับก็คือเข้าร้านเบาะก็ไปเปลี่ยนผ้าเป็นสีดำก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าโทนสีแดงก็ยังอยู่อยู่แล้วนะครับเวลาจดทะเบียนยังไงก็ ไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็โทนสีดำแดงนะก็เวลาเราไปตรวจสภาพเขาก็จะเอาแค่ตรงนี้นะครับเบาะก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ นี่ฮะ สำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะฮะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับเพื่อนๆนะก็จะมีสี ดำแดงนะฮะน้ำเงินแดงขาวแดงแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทาดำนะตัวนั้นก็จะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นเบาะดำนะฮะส่วนสามสีนี่จะเป็นเบาะแดงหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ลองเครื่องก่อนนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะก็จะลองอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะฮะ ถ้าลูกค้าไม่รีบก็ลองให้ลูกค้าประมาณสามสิบนาทีนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เลยมาลองเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ ลงคลิปนะฮะระบบไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสวยไหมฮะเวลากลางคืนนี่ฮะสวยมากเลยนะครับผมนะนี่ฮะสวยมาก ตัวนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้เป็นร้านที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าบางเขตบางพื้นที่ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าบางร้านก็อาจจะถูกกว่านะครับบางร้านก็อาจจะแพงกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้ก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าในเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆนะเวฟหนึ่งสองห้าตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี้ก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ สำหรับประกันรถหายก็ปีละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะอันนี้เราไม่บังคับนะครับ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับผมนะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมค์นะครับ นี่ฮะเวลาเปิดไฟไปก็สวยนะครับเวลากลางคืนนี่ไฟสวยนะครับ ก็จะมีสีฟ้าๆนะครับตัดสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม ตัวนี้ก็มีทั้ง สตาร์ทมือนะครับผมแล้วก็สตาร์ทขาให้นะครับผมนะนี่ ไมค์ก็เป็นไมค์แบบธรรมดานะครับเพื่อนๆนะฮะแบบอนาล็อกนะฮะนี่ฮะ ก็จะเป็นกิโลนะฮะน้ำมันนะแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ตรงนี้ส่วนไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนี่ฮะ ถ้าเราเปิดไฟต่ำไฟนี้สีฟ้าตัวนี้จะไม่ติดนะครับแต่ถ้าเราเปิดไฟสูงมันก็จะติดนะฮะ สวยงามเลยนะฮะ เบาะนี้สวยนะครับถ้าเป็นใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะ นี่ไฟท้ายนี่จะเป็นแบบธรรมดานะครับแบบหลอดแบบมีไส้นะครับผมนะเวลาขาดก็สามารถซื้อเปลี่ยนใหม่ได้นะครับอันหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับไฟท้ายก็ประมาณหลอดละ สี่สิบห้าสิบบาทนะส่วนไฟเลี้ยวก็ประมาณหลอดละยี่สิบกว่าบาทนะฮะ ข้อดีของหลอดก็คือเวลาขาดก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ แอล อี ดี นี้เวลาขาดก็คือเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแดงนะสีดำก็จะออกแบบเงาๆนะครับเพื่อนๆนี่ เงาวับเลยนะแล้วก็โลโก้นี่ก็จะเป็น โลโก้แบบชุบโครเมียมนะฮะนี่ฮะโลโก้นูน สวยนะครับผมว่าสีนี้เขาทำมาก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ เวฟ หนึ่งสองห้าทรงนี้ผมว่าก็ ก็สวยนะครับเพราะว่าลูกค้าตอนนี้ก็จองเยอะมากนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็มีสีดำมาก็ลูกค้ามาเอาทั้งสองเจ้าเลยนะครับก็ปล่อยพร้อมกันเลยนะฮะ ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมว่าตอนนี้เวฟหนึ่งสองห้านะฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเงินสดเท่าไหร่ค่าจดทะเบียนเท่าไหร่นะฮะประกันรถหายเท่าไหร่นะฮะ ในส่วนของเงินผ่อนนะฮะตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะที่ร้านนี่จ่ายสองร้อยห้าสิบบาทนี่ออกรถได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ทุกวันนี้ก็บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็เช็คเครดิตบูโรนะครับไม่ติดประวัติอะไรก็จ่ายแค่สองร้อยห้าสิบบาทออกรถได้เลยนะฮะ ส่วนดอกเบี้ยก็ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับแล้วก็ส่งยาวสุดได้สี่ปีนะครับลูกค้าจะเลือกเอาส่งกี่งวดก็ได้มีหนึ่งปีสองปีสามปีแล้วก็สี่ปีนะครับ ก็ถ้าเรามีเงินเยอะนิดหนึ่งก็ให้ดาวเยอะก็ได้แล้วก็ส่งสั้นๆนะดอกเบี้ยก็จะถูกลงนะครับ ถ้าฟรีดาวแล้วส่งสี่ปีนะยอดรวมมันก็จะสูงนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะฮะถ้าชอบแบบฟรีดาวส่งยาวๆก็ได้นะครับส่งไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าอยากให้เสร็จเร็วก็ดาวสูงๆนิดนึงแล้วก็ส่งสั้นๆนะก็จะเสร็จเร็วแล้วก็ยอดรวมก็จะถูกด้วยนะครับนะ นี่ครับไฟหน้านะครับแบบ Full แอล อี ดี สวยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ครับข้างหน้านี่ล้อแม็กสีดำเลยนะครับผม แล้วก็ปั๊มดิสนี่จะเป็นออกสีบรอนซ์นะ ก็คือโทนสีดำนะใครที่ชอบแบบดำๆนะครับตัวนี้ก็จะดูแลง่ายนะครับเพื่อนๆเนาะเวลาเปื้อนนะฮะ หรือว่า โดนฝุ่นโดนอะไรนี่สีดำนี่จะดูยากนะฮะจะดูมองไม่ค่อย เห็นรอยนะครับก็คือเราเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดนิดเดียวก็ดูแบบเหมือนใหม่แล้วนะครับถ้าเป็นสีขาวนี่เปื้อนนิดเดียวนี่จะมองเห็นชัดเลยนะแต่ถ้าสีดำเวลาเปื้อนนี่ก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับ สวยเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพามาดูใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ก็เวลาเปิดเบาะก็ถอยมาล็อกหนึ่งนะครับ นี่ฮะแล้วก็กดลงเข้าไปเลย นี่ฮะกดดังเป๊กนะฮะตัวนี้ก็จะเปิดเบาะได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะฮะจุน้ำมันได้ ห้าจุดห้า ลิตรนะฮะก็คือเติมน้ำมันได้ห้าลิตรครึ่งนะฮะ แล้วก็กล่องเก็บของนี่ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็สมุดรับประกันนี่ก็รับประกันทั้งคันนะครับสามปี สามหมื่น กิโลเมตรแล้วก็ระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะครับ ตัวนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ลูกค้าสามปีนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปีสองพันยี่สิบสองนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเพราะว่าไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับผมนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะครับว่า Honda จะทำตัวใหม่มานะครับ นี่ฮะ อันนี้ใส่ตะกร้านะครับอันนี้ไม่ใส่ตะกร้าเพื่อนๆว่าตัวไหนสวยกว่ากันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ